สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ยังอยู่กับช่อง เอส เค สอรัติการเช่นเคยครับผม ก็ตอนนี้ซ่อมแพคอนโทรล เจ้า KOMATSU หนึ่งร้อยยี่สิบขีดห้าเสร็จแล้วครับผม แล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกครับผม ก็กำลังจะตั้งครับผม เพิ่งประกอบเสร็จครับผม กำลังลองครับผมตอนนี้ ก็ กำลังลองครับผม ช่างกำลังตั้งให้ครับผม กำลังลองระบบเจ้ามีโชคครับผม ว่าจะจวดจ้าดขนาดไหนครับผม ก็ผมจะให้ช่างตั้งแบบไม่ต้องให้เร็วมากครับผม ขอแค่ไม่มีควันก็พอครับผมทำงานได้ดีประหยัดน้ำมัน ไม่กินน้ำมันก็โอเคแล้วครับผม รถเราเก่าแล้วครับผมไม่ต้องจำเป็นต้องว่าเร็วแรงครับผม ก็ตามสภาพอายุการใช้งานนะผม ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม อายุเยอะแล้วครับผม ขอแค่ทำงานได้ดี ไม่ติดโหลด ก็โอเคครับผม กำลังลองนะครับผม แล้วก็ทำสามอย่างครับวันนี้ เปลี่ยน เก็บรั่ว แพคอนโทรลแล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนนิ้วใหม่แล้วก็ เทอร์โบครับผม ก็ช่างเบิ่มจากเมืองอุบลมา จัดให้ครับผม ยังตั้งไม่สมบูรณ์นะผม เพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้ครับผมสดๆร้อนๆเลยครับผม ก็กับ พายุกำลังเข้าครับผม ยังไม่เข้าที่ครับผม ยังมีอาการติดโหลดเล็กน้อย กำลังเอาเกจ มาวัดครับผม ทำสามอย่าง น่าจะจบครับผมเพราะเครื่องก็เพิ่งฟิตมาใหม่ครับเจ้าของเก่า มาดูกันนะผมเปลี่ยนเทอร์โบ แล้วก็ปั๊มไฮดรอลิกเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนบล็อกนิ้วใหม่เพลาใหม่ แพคอนโทรลเก็บเลือรั่วซึมครับผม ฝนตกครับผม เลยได้ยืนถ่ายในร่มครับผม เลยไม่ได้เดินไปหาช่างครับ ก็ไม่ได้รีวิวตอนประกอบให้ดูครับผม เดี๋ยวมาชมกันครับผม เสียมวลมาเล่นด้วยครับผมนี่ มันมาดูรถแรงครับผม หมดเร็วสุดครับผม ช่างจะตั้งให้ เจ้ามีโชคเราจะไวกว่าเดิมหรือเปล่าครับผม แต่ว่าผมว่าเสียงปั๊มยังอยากหอนอยู่ครับผม มารอดูนะผม จะจวดหรือเปล่าครับ ฝนตกครับผม ก็มีหินลูกรังขายครับผม กำลังตั้งครับผม ให้มันเข้าที่ให้มันสมบูรณ์ครับผม ก็ไม่ได้ขายครับผมคันนี้เอาไว้ใช้งานนะผม หมดสุดครับผม เร่งจำ ลองระบบครับผม ยังไม่เข้าที่ครับผม เป็นน้ำพิเศษครับผมคันนี้ ทนทนยาวครับผม มัน สงสัยปั๊มน่าจะแก่ไปครับผม ชมคลิปกันยาวๆครับผม ก็ตั้งไปเรื่อยๆครับผม ถึงจะสมบูรณ์ครับ นี่ช่างเราเก่งมากครับผม ลองให้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับตั้งไปด้วย ทดสอบไปด้วย สงสัยหนักอาร์มเข้าครับผม โหลดอาร์มเข้าอาร์มออกครับ อ่า ฝนตกครับผมบรรยากาศดีครับ ก็เช็ครั่วแพคอนโทรลด้วยครับผม ลองแล้วก็เช็ครั่วว่าอยู่หรือเปล่าครับ เน้นแห้งทำงานดีครับรถผม ไม่ต้องการไวมากครับผม ยังอยากหนักอาร์มอยู่ครับผม แต่ว่ายก ยก ยกนี่ได้แล้วครับผม พุ่งกีนี่ได้แล้วเหลือแต่อาร์มออกอาร์มเข้าครับผม อ่าเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับผม ก็ตอนนี้ฟ้าร้องครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ